going to get the car watch at Grease Monkey right here. Alright, so I'm driving all the way up where am I gonna go? Right, so car watch at Grease Monkey costs $15. Okay, so we're just gonna go and wash the car. But it's gonna be my first time to get a fully watch extremely clean. So Alright, it said uh, like $15 for free because I use this kind of service. So I'm gonna check it out. And it's, this is the code that I have to punch it in. Let's find out. Alright, we're just gonna turn left here and do all this kind of car watching. Okay, let's go inside. Okay, there's some kind of instruction that we have to do. So I have to put the code in there. Five one five seven three zero. It said like here, extreme car wash, fifteen dollars. That for your selection. Okay. Watch this Okay. So they're just gonna dry inside that area so they're gonna wash the car automatically. It's gonna be Michi first time to see. Second time. Yeah second time? Okay. Let's go. Alright, just wait at least one a little bit. Alright, okay, let's go. I have to follow the instruction, honey. So you can see. Mm -hmm. i I'll mm -hmm. so open my wash. Yeah. Mm -hmm. So just make it All over. I cannot open this and move. It's a little bit more, okay, so little bit more and Now that, on the Ooh, look at that. So dark. I, you know I mean, like you can't see nothing oh, we put a lot of shampoo in the car so the car's gonna get clean it's a machine clean on <laughs> the back side as well it's coming back yeah. t h ็กสมาร์ทน now on the next procedure is what they say color color polish <Color S 1> <c oughs> เออ <What S 2> ที่ไม่มีเ <color> ขาก็จะเคลือบสีให้อันนี้คือ,อดีนะเพื่อน้องทำเองอย่างรถเขาจะให้เราหยุดอยู่นะเพราะเขาบอกให้สต็อปต่อพันต,ต่อไปคือ clean coat อะไรเนี่ย oh they have a machine which is nice oh the machine clean everything so this one gonna be they're gonna blow you see that machine they're gonna blow my car move forward oh <laughs> โอ้โห oh. oh. เ่าดูลมดิรถแห้งเลเครื่องเป่าแรงมากแล้วเขาไปม่เป่นเปานะโอเคเสร็จแล้วพอซีจอร์นี่เสร็จแล้วไหลองเอาไปดูซิว่ารถใหม่ไหมโอเคออสซัม okay. awesome. จังไหมในเมริกา15ดอลลาร์ โอ้ออกมาดูแล้วนะโอ้รถใหม่เอี่ยมเลยทั้งยางล้อแม็กซ์โอ oh uh ้เปล่งก้อนฮะโอ้ไปชี้ใหม่ไหมล้างรถรถปา้าจริงๆรถป้ามันเป็นรถสวยอยู่แล้วแหละแต่บางครั้งขี้เกียจล้างนิดหน่อยไม่เป็นไรโอ้ oh, looks r e a y new we don't k n o w the car wash it's awesome โอ้ล้อใหม่เลย ล้อคันนี้มีคนถามหลายคนว่าขนาดไซส์เปนเท่าไหร่มันคือล้อสเปค20นิ้วนะ้แม็กแล้วก็ความใหญ่ของมันก็จะเห็นเห็นไหม254นามยางไอ้245แล้วก็ขอบยางเนี่ยหนา40ถือว่าบางมันยางราคาแพง245 40แล้วล้อแม็กคนนี้ความใหญ่วงล้อแม็กนน20นิว้วนั่นหมายความว่าถ้าเปลี่ยนยางทั้งล้อให้แล้วอ้วกเลย ถ้าเป็นยางไม่ร,มรู้กี่หมื่นบาทไทยปกติก็เปลี่ยนหมื่นกว่าบาทถ้าเป็นล้อร,ระดับ17นิ้วนี่มัน20นิ้วเยวซปเปอร์คาร์ใช้กันส่วนใหญ่นะบอกช่วงอิชโอเครถันีิสอาแล้วครับไม้มีการวอชเรามาดูข้างหลังหน่อยนะฮะโอ้ยสารสะอาดบมาแล้รถคัมล้ ซัตต right, mm ิไฟส s g o ไอ้มชมีหลายคนอยากเห็นข้างในไม่เคยถ่ายข้างในให้ดูเลยว่าออกแบบรถคาร์ r มโลเป็นยังไงแอร์ Air. ก็จะเป็นแอร์ใครรถเบนซ์นะนี่คือรถสปอร์ตนะหมุนที่นี่มันจะมีฮีตเตอร์กับอะไรนะแอร์คอนเดน่งอั์นั้นเนี่ยคนที่นั่งในรถสปอร์ตวิสัยทัศน์ค่อนข้างเล็กนะคือกระจกที่มองไปข้างนอกวิสัยทัศน์เนี่ย มันจะไม่กว้างเหมือนรถทั่วรถเก๋งทั่วไปหรือรถอะไร SUV หรือรถกระบะเพราะนั่นคือกระจกเขาจะกว้างมากแต่สปอร์ตมันจะค่อนข้างแคบลงมาเพราะนี่คือความสวยงามของการออกแบบรถสปอร์ตเอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับขับคอมเบอาไปปรับเกียร์ก่อนบทน,นี่คือแฮนด์เบรกนะมีคนหลายคนสงสัยเฮ้ยแฮนด์เบรกเป็นยังไง สังเกตไหมถ้าเป็นรถทุบไปมันจะต้องบีบแล้วก็กดขึ้นใช่ไหมแต่ของเราตัวนี้งัดขึ้นนี่คือแฮนด์เบรกทำงานเนี่ยพาร์คเบรกเซตตรงกลางเห็นไหมตรงกลางแล้วถ้าเกิดเราจะปล่อยลงใช่ไหมเราจับบีบแล้วก,กดลง e b เบรกหรือ h a n d ์เบรกเราก็แตะตรงนี้โดยพาร์คกิ้งกดลงไปเวลากดลงไปปุ๊บมันก็จะบอกว่าพาร์คเบรกหรือลีปล่อยเรียบร้อยแล้วเกียร์ทำยังไงโอ้มันมีระบบเกียร์ เยอะมากเราสามารถขับจากเกียร์อ,อโตเมติเป็นเกียร์เขาเรียกอะไรนะทานส s มิชชั่นได้โดยการใช้แพาเดิลตรงนี้นะกดซ้ายขวาโอเ okay. ค t h a t s i t about today ชิด Are you ready to go เอ okay. าอยู่ปิดสันรูปไาแล้วโอเค Let's go การล้างรถวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วโอเคครับ okay. ปลาขับสปอร์ตหมดได้แต่มันจะวิ่งแรง้วแรงเร็วแล้วดูดน้ำมันสดแรงเลยรู้ต้องปลอดภัยด้วยลูกโอเคเลสโก o โอเคเพิ่งออกมาจากที่คาร์วอสนะวครับที่ล้างล้างรถเนระบรบเครบื่องยนต์อัลโตเมลแล้วตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านแล้ว พี่หลายคนสงสัยถามว่าทำไมพวกอะไของสปอร์ตเนี่ยมันมีแอลชิปตรงนี้ให้เหรไหมอรชิปแล้วก็พวกอะไรมันมันจะไม่กลมนะมันจะกลมข้างบนแต่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงของสปอร์ตเคส่อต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  o อต่อต่ on ่อต u อต่อ u ่อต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 ่ o ต่อต่อต a อต่อ ส4งยกิโลเมตรได้ภายในไม่กี่วินาทีแต่ไม่เอาหรอกตำรวจให้ใบสั่งแพงวันนี้ได้วันนี้ได้มีโอกาสเห็นรถตัวเองขับอยู่บนที่นนในโคโรสปร,ริงทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะทั้งสีนะรุ่นและเป็นรถที่สปอร์ตแบบคทรงไม่ใช่เออแเหมือนรถปาร์คของเนโลกอันน,น,อน,อนี้เลยนะ,ะดูดิที่เพิ่งได้เจอครั้งแรก แม็กยี่สิบนิ้วเหมือนกันเป็นเป็นล้อที่ว่าของศูนย์นะไม่ได้ใส่เพิ่มอะไรเพื่อให้มันดูดีเลยแต่มันก็เป็นรถสปอร์ที่มันครบอยู่แล้วบายบายสวิตช์ไลท์อยู่ที่ะหนนี่ Okay. Uh, All right. So we can see the scenery in Colorado Springs, and we're gonna go and park at the uh, parking uh, lot, like you know, around this area. The yeah, big houses, very beautiful, and it costs like half a million dollars. That's the part.